ทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงครับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เรียนวิชาคณิตศาสตร์กันมานะครับ ยากไหมวิชาคณิตศาสตร์
ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับแล้ววิทยาการคำนวณยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะครับวิชานี้ก็ไม่ยากสนุกไหมวิชานี้เรียน
สนุกค่ะ
เรียนสนุกแน่ ได้ทำอะไรบ้างในวิทยาการคำนวณเนี่ยพวกเราเรียนเราทำอะไรบ้างครับ ฮะ
โปรแกรม Scratch
อ๋อใช้โปรแกรม Scratch ใช้ยากไหมโปรแกรม Scratch เขาใช้ทำอะไรได้บ้าง
ยาก
อ๋อไม่ยากไม่ยากทั้งนั้นเลยพวกนี้นี่เก่งทั้งนั้นเลยนะไม่ยากสักเรื่องหนึ่งนะ แสดงว่าเก่งกันมากเลยนักเรียนของครูเนี่ย เรากลับมาเรื่องของเรานะครับก็คือวิชาอะไรนะวิชาของเราเนี่ย
วิทยาการคำนวณ
วิทยาการคำนวณนะครับทีนี้วิทยาการคำนวณเนี่ย มันมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การใช้เหตุใช้ผลนะครับการ ทำงานเป็นลำดับขั้นตอนนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็เรียนมาจนถึงการนำวิทยาการคำนวณเนี่ยมาใช้ในการ ทำโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เราใช้เนี่ยก็คือโปรแกรม Scratch ที่ตัวโปรแกรม Scratch เนี่ย ใครรู้บ้างว่าสัญลักษณ์ของมันเป็นอะไรครับตัวอะไร
แมว
แมวแมวสีอะไร
ส้ม
แมวสีส้มนะครับนี่สัญลักษณ์ของโปรแกรม Scratch มันสะกดว่าอะไร Scratch ใช่ไหมออกเสียงว่า Scratch ใช่ไหม ใครจำได้บ้าง Scratch
Scratch
Scratch นะครับโปรแกรม Scratch นะครับ ทีนี้โปรแกรม Scratch เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวครูค่อยขยายความให้เราฟังในลำดับถัดๆไปนะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะมาทบทวนนะครับทบทวนเนื้อหาที่ เราเรียนกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ใช้ชุดคำสั่ง แบบที่มีเงื่อนไขนะครับไปแล้วหนึ่งคำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งที่มีเงื่อนไขโดยมีการกำหนดค่าที่ชัดเจนนะครับนี่คือตัวอย่างที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับก็คือมีการใช้คำสั่ง ทำซ้ำแบบมีการกำหนดค่าให้กับชุดคำสั่ง ในที่นี้เนี่ย นักเรียนดูสิครับว่าชุดคำสั่งที่มีเงื่อนไขของครูเนี่ยเงื่อนไขที่1ของคำสั่งเงื่อนไขเนี่ยมันกำหนดค่าไว้เท่าไหร่ครับ ใครเห็นบ้างในจอ มีไหมครับ มีไหมในจอ ทำซ้ำเป็นจำนวนกี่ครั้งครับมันกำหนดค่าไว้ไหม
100
กำหนดค่าทำซ้ำไว้100ครั้งนะครับ ในโจทย์เนี่ย เขาบอกว่าเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะครับ ให้ทำการเคลื่อนที่จำนวน1ก้าว หลังจากนั้น step ถัดมาก็คือให้หมุนเป็น
25
45 องศา หลังจากนั้นให้ทำอะไรต่อครับ จรดปากกาแล้วก็ทำยังไงต่อครับ
ทำซ้ำ100 ครั้ง
ทำที่ว่าทำซ้ำ100 ครั้งเนี่ยทำอะไรครับนักเรียนรู้ไหม นักเรียนรู้ไหม
หมุน
ก็เนี่ยครับให้ทำการเคลื่อนที่1ก้าวแล้วก็ทำการหมุน45 องศาแล้วก็จรดปากกาแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ100 ครั้งเมื่อครบ100 ครั้งแล้วทำยังไงครับก็ถือว่า จบการทำงานก็คือสิ้นสุดการทำงานนั่นคือเงื่อนไขคำสั่งของเงื่อนไขที่กำหนดนะครับเดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เดิน1ก้าวนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยเป็นชุดคำสั่งที่มันค้างอยู่นะครับเดี๋ยวครูจะลองดูถ้า1ครั้งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นและเดี๋ยวครูจะลองใส่จำนวนที่มากขึ้นให้เราดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ1ครั้งเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ใช่1ครั้งพูดผิดขอโทษนะครับ เป็นการเคลื่อนที่1ก้าวเห็นไหมครับถ้าเคลื่อนที่1ก้าวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มี
มองไม่เห็นเส้นเลยครับนี่การจรดปากกาแทบจะไม่เห็นเส้นเพราะอะไรครับเพราะมันก้าวแค่ก้าวเดียวก้าวสั้นๆนะครับมันก็จะดูลักษณะเหมือนกับตัวแมวเนี่ยหมุนใช่ไหมครับ มันหมุนอยู่กับที่เพราะว่าการเคลื่อนที่ของมันน้อยเกินไปนะครับหรือว่าสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวคุณจะล้างข้อมูลเก่าออกแล้วทีนี้คุณจะให้ลองเดินก้าวที่ยาวขึ้นกว่าเดิมสักนิดนึง ลองดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาสักกี่ก้าวดีกี่ก้าวดีครับ
19
เอาเท่าไหร่นะ
10
10ก่อนลอง10ก่อนนะครับเอาลอง19ก็ได้ลองดูนะครับว่าถ้า19เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดูเมื่อธงเขียวถูกคลิกให้เคลื่อนที่19แล้วก็หมุน45องศานะครับแล้วก็จรดปากกาไปด้วยนะครับลองดูว่าเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เล็กกว่าแมวเล็กกว่าแมว
อ้าวใครว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นเส้นใหญ่
เป็นเส้นไหนลองดูซิว่าเป็นเส้นจริงไหมเดี๋ยวครูจะเลื่อนเอาออกดูนะครับ
ใหญ่สี่เหลี่ยม เส้นสี่เหลี่ยม
เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นยังไงเนี่ย
เป็นเส้น
เป็นเส้นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับแต่ว่าวงใหญ่ไหม
เล็ก
ไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าระยะของแต่ละเส้นแต่ละเส้นมันอยู่แค่กี่เส้นครับไอ้กี่ก้าวครับ
19
19ถ้าต้องการให้วงมันใหญ่ขึ้นนักเรียนคิดว่าเราต้องทำยังไงครับ
40
ฮะ
50 50 59 50
เอาใครว่า50ใครว่าโอ้50ทั้งนั้นเลยเอาใครว่า100เอา100เอา100ก็มีใครมีความเห็นเป็นอย่างอื่นไหมใครว่าให้น้อยลงเอาสัก59มีไหม มีไหม59เอาสัก59แล้ววงมันจะใหญ่ขึ้นมีไหมครับไม่มีครับโอ้ใหญ่ไหม ใหญ่ไม่ใหญ่
ได้
ถ้าเราต้องการให้วงมันใหญ่ขึ้นเราก็ต้องทำให้การก้าวเดินเป็นยังไงครับ
มากขึ้น
มากขึ้นนะครับจาก59มากกว่า19อยู่แล้ว109ก็ใหญ่ขึ้นอีกไหม
ใหญ่
ใหญ่ขึ้นครับถ้าหากว่า1,900อ่ะ
ใหญ่ขึ้น
โอ้ใหญ่มากเลยนักเรียนคิดว่า มันมีการกำหนดชุดคำสั่งแบบมีเงื่อนไขในรูปแบบอื่นไหม
มี
มีไหมครับ
ครับ
มีไหม
มี
อ้าวไหนลองยกตัวอย่างสิครับว่าอะไรบ้างครับ
ครับ วนซ้ำตลอด
เงื่อนไขทำซ้ำแบบตัวอื่น มีอะไรนะเมื่อกี้ที่จูเนียร์ว่าอะไรนะทำซ้ำอะไรนะครับเมื่อกี้
วนซ้ำตลอด
โอ้ทำซ้ำตลอด มีทำซ้ำอย่างอื่นอีกไหมครับ มีไหม ชุดคำสั่งทำซ้ำในควบคุมเนี่ยมีไหมครับ
ทำซ้ำจน
มันจะมีคำสั่ง
ทำซ้ำจน
ทำซ้ำ
วนตลอด
ตลอด ทำซ้ำแบบมีเงื่อนไขมากำหนด เช่น มีเงื่อนไขตัวเลข มีเงื่อนไขอื่นๆนะครับ
ทำซ้ำจน
เนี่ยมันจะมีนะครับทำซ้ำจน เนี่ยจนกระทั่งนะครับ จนทำซ้ำจนนะครับ จนกระทั่งรอจนกระทั่งก็ได้นะครับ นี่คือเงื่อนไขของการทำงานนะครับทีนี้วันนี้เนี่ย
หยุดตั้งหมด
ครูจะเอาคำสั่งของจูเนียร์เนี่ยมาให้พวกเราลองทำดูนะครับ ที่จูเนียร์ตอบเมื่อกี้จูเนียร์ตอบว่าอะไรนะทำซ้ำจน
ตลอด
ทำซ้ำอะไรนะ
ทำซ้ำตลอด
ทำซ้ำตลอดนะครับ อีกหนึ่งคำสั่งนะครับ อันนี้คือที่เราเรียนไปแล้ว ครูจะลองดูว่าถ้าเราทำลักษณะแบบนี้เนี่ย เมื่อครบ100 ครั้งแล้วเนี่ยมันหยุด แล้วถ้าเราเอาคำสั่งชุดคำสั่งทำซ้ำตลอดมาแทนที่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น และเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ปัญหาให้พวกเราลองทำดูด้วยนะครับ มีใบงานมาให้พวกเราลองทำดูนะครับ ว่าเราจะทำได้ เขาเรียกว่าอะไร ลองทำดูว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้นะครับ ว่าจะสร้างเป็นชิ้นงานออกมาได้ไหมนะครับนี่ครูให้ดูตัวอย่างนะครับทำชุดคำสั่งทำซ้ำนี่คือที่เราทำซ้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ นี่คือคำสั่งทำซ้ำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำซ้ำแบบมีเงื่อนไขกำหนดนะครับ ตั้งค่ากำหนดได้ว่าจะใส่กี่ครั้งให้มันทำซ้ำ10 ครั้ง 20 ครั้งได้ทั้งนั้นนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เราจะเรียนคำสั่งนี้ครับคำสั่งแบบทำซ้ำตลอด ทำซ้ำตลอดเนี่ยใครพอรู้บ้างครับนักเรียนว่ามันหมายความว่ายังไง
วนซ้ำ
ไหนลองดูสิครับ
วน
อะไรนะครับ
วนซ้ำไม่มีวันหยุด
นะวนซ้ำไม่มีวันหยุด คือ
ซ้ำตลอดไปเรื่อย
10 ปีก็ไม่หยุด
ครับ
ทำไปตลอดเวลาเลยไม่มีการหยุดเลย
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ด้วยการทำงานจริงของพวกเรานะครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ไหมอันนี้คำสั่งทำซ้ำตลอดนะครับ เหมือนที่เพื่อนตอบนะครับว่าทำซ้ำโดยไม่หยุดเดี๋ยวคุณจะลองใส่ดูว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวคุณจะเอาชุดคำสั่งนี้ออกแล้วเปลี่ยนชุดคำสั่งทำซ้ำใหม่ครับ ไอเนี้ยของเก่าเนี่ยทำซ้ำ100 ครั้งมันก็จบ แต่ถ้าทำซ้ำตลอดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวคุณลองดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าครูใช้คำสั่งนี้
มันจะทำแต่ ไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด
อะไรนะพี่แม็กว่าอะไรนะครับ
ทำวนไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุด
ทำวนไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยถ้าเราไม่ปิดมันก็ไม่หยุดใช่ไหมครับเดี๋ยวครูจะลองดูที่ว่าจริงไม่จริงนะครับ เดี๋ยวครูจะรอสัก นาทีหนึ่งดูที่ว่า1นาทีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ1นาทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น พอเดินตายแล้วเวียนหัวจะแย่อยู่แล้ว
2 ปีผ่านไป
ครู สั่งให้มันหยุดเองแล้วกันครับสงสารมันนะครับวิ่งหลายรอบแล้วเวียนหัวแล้วนะครับ
มันปวดหัว
คิดว่าถ้าครูให้พวกเราใช้ชุดคำสั่งนี้มาทำชิ้นงานเนี่ยพวกเราจะทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ใครคิดว่าทำได้บ้าง โอ้โห เก่งจังเลยเอาใครคิดว่าทำไม่ได้ โอ้ไม่มีเอาเก่งมากถ้างั้นเดี๋ยวครูมีใบงานให้พวกเราลองทำนะครับลองเอาชุดคำสั่งนี้นะครับมาทำดูนะครับว่า ถ้าใช้คำสั่งวนซ้ำตลอดเนี่ย ทำได้อะไรบ้างแต่ว่าครูไม่ให้นี้ใบงานที่ 2.31 นะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับคำชี้โอเค ลองมาดูกันนะครับ คำชี้แจงให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์นะครับพิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้และเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch ภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับ สถานการณ์คือ กำหนดให้ตัวละคร1ตัวนะครับออกเดินทางผจญภัย แต่หาทางกลับบ้านไม่ได้และเขาก็ยังมีความพยายามเดินต่อไปไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับไม่มีจุดสิ้นสุด เงื่อนไขที่กำหนด มีด้วยกันกี่เงื่อนไขครับ สามเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่หนึ่ง
กำหนดตัวละครและให้ตัวละครเดินทางเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม
เงื่อนไขที่สอง
ขณะที่ตัวละครเดินทางให้ตัวละครขีดเส้นไปด้วย 3กำหนดให้สีของเส้นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
คำสั่งจรดปากกาแล้วก็คำสั่งสีเนี่ยครูเคยสอนไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นให้เอาชุดคำสั่งเหล่านั้นนะครับ มาใส่ประกอบด้วยเพื่อเป็นสีสันนะครับเรื่องการใส่ฉากก็เหมือนกันนะครับให้มีการเอาฉากมาใส่ก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มคะแนนนะครับตัวนี้เนี่ยครูมีคะแนนให้10คะแนนนะครับ10คะแนนนะครับถ้าใครสามารถตกแต่งให้สวยงามได้ด้วยเนี่ยครูก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะครับแต่ว่าถ้าทำตามโจทย์นี้ก็ได้คะแนนเต็มแน่นอนแต่ถ้าได้คะแนนเต็มแล้วถ้าหากว่ายังมีการตกแต่งเพิ่มมีความคิดสร้างสรรค์มาเพิ่มเนี่ยครูก็จะให้คะแนนเพิ่มอีกนะครับหลักๆก็คือ คำสั่งวนซ้ำนะครับ ลองเอามาประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วก็คำสั่งอื่นๆที่ครูเคยสอนไปล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ลองเอามาประยุกต์ใช้ดูนะครับลองลงมือทำครับครูให้เวลาสักกี่นาทีดี
15
15 นาที
15 นาที
20 นาที20แล้ว ก็คิดว่าเกือบหมดคาบพอดีนะ ลองทำดูครับแล้วเดี๋ยวครูจะให้พวกเรานำเสนอนะครับ มีใครมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนถามครูนะครับถามครูได้นะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปดูนะครับ มากเลยเงื่อนไขของเรา ใช่ไหม แค่เรากำหนดอย่างที่ครูบอกว่าจากความรู้เรื่องวิชาคณิตศาสตร์เนี่ย คือสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยมันกี่องศาครับมุมของสี่เหลี่ยมมุมฉากนี่กี่องศา
90
90 องศาเพราะฉะนั้นการหมุนของเราถ้าหมุนเป็น90 องศา มันก็จะทำให้ ยังไงนะ ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมไหม
เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นไม่เป็นสี่เหลี่ยม
เป็น
จริงเหรออ้าว เป็นไม่เป็นแค่เรากำหนดให้เป็น
เป็น สี่เหลี่ยม
90 องศานะครับแล้วก็เคลื่อนที่ในระยะที่เท่ากัน แล้วก็ไปเอาคำสั่งวนซ้ำตลอดมาใส่เพื่อ ให้การเดิน109แล้วก็หมุน90 องศาเนี่ยทำไปโดยไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับซึ่งเป็นชุดคำสั่งที่เราเรียนกันในวันนี้แล้วก็เดินเท่าไหร่ก็ไม่มีวันจบ ใช่ไหมครับแค่นี้ก็เงื่อนไขมันก็ครบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ของพวกเราเนี่ยได้ทำลักษณะแบบนี้ไหม ทำไหมครับ ทำไม่ทำครับพี่แก้มเสร็จไหม เสร็จทุกคนแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเขียนชุดคำสั่งของโปรแกรม Scratch เนี่ยคล้ายๆกับอันนี้ไหม คล้ายไหมครับ
ไป
นะครับแต่อันนี้คือคำสั่งของเราใช้เป็นคำสั่งที่มีเงื่อนไขว่าให้ทำซ้ำตลอดเลยไม่ให้มีการหยุดนะครับหน่อยครับนี่ได้คำตอบแล้วนะครับเดี๋ยวคุณจะลองสุ่มอีกสักสอง เอาใครดี เอาฟ้าใสแล้วกันเอาฟ้าใส เอาฟ้าใสครับยืนเลยลูก ของน้องทำยังไงครับถึงได้โปรแกรมออกมา ตามโจทย์ครับของน้องใช้คำสั่งอะไรบ้าง
เมื่อถึงตัวถูกคลิก วนซ้ำตลอด เคลื่อนที่99
99นะครับ
หมุน90องศา
หมุน90 องศา
เปลี่ยนสีปากกาทีละ3
เปลี่ยนสีปากกาทีละ3
เปลี่ยนขนาดปากกาทีละ3
เปลี่ยนขนาดปากกาทีละ3
ตั้งค่าขนาดปากกาเป็น10
ตั้งค่าขนาดปากกาเป็น10
จรดปากกา
แล้วก็จรดปากกาด้วย อ๋อแล้วก็มีข้อความช่วยด้วยครับ อันนี้เพิ่มเติมเข้ามา แสดงว่าตอนวิ่งไปเนี่ยมันก็จะมีข้อความแสดงว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับไปตลอดเวลาเลยใช่ไหม โอเคครับเอาตบมือให้ฟ้าใสหน่อย นี่คือข้อความเห็นไหมครับนี่เป็นตัวอย่างของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับก็คือเราสามารถจินตนาการแล้วก็เอาชุดคำสั่งอื่นๆมาทดลองใช้ก็ได้นะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเราเนี่ยมีจินตนาการนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ นักเรียนรู้ไหมว่า เราจะเอาชุด คำสั่งเหล่านี้เนี่ย ไปทำอะไรได้บ้าง มีใครรู้บ้างเราไปทำนิทานได้ไหม เราทำเป็นนิทานเป็นเรื่องๆเลยได้ไหมถ้าเรามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วเนี่ยทำได้ไหมครับ
ได้ ได้
นักเรียนเคยเห็นเขาทำเกมไหมเกมที่ว่ามันมีอุกกาบาตหล่นมาจากฟ้าเคยเห็นไหมครับเคยเห็นไหม อ้าวใครเคยเล่นบ้าง แล้วเราเที่ยวเอาโน่นเอานี่ไปรับ หรือว่า ขับยานอวกาศหลบ อย่าให้โดนอย่าให้โดน อย่าให้โดนอุกกาบาตใช่ไหมครับเราหลบไปเรื่อยไอ้นี่แหละโปรแกรมนี้นะครับเราสามารถเอาไปทำเกมลักษณะแบบนั้นได้เดี๋ยวพอเราโตขึ้นกว่านี้เนี่ยครูจะสอนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำเกมนะครับ อ้าวนักเรียนครับนักเรียนสังเกตเห็นไหมว่าการทำงานของโปรแกรมเนี่ยมันจะทำงานเป็นอะไรครับ เป็นลำดับ ขั้นตอนนะครับทีละขั้นไล่ step มาเรื่อยๆขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5นะครับไล่มาเรื่อยๆเพราะว่าวิทยาการคำนวณเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องอะไรครับ อัลกอริทึม ก่อนหน้านี้ครูสอนเรื่องอัลกอริทึมมาแล้วอัลกอริทึมนี่คืออะไรครับ อัลกอริทึม
การทำงานเป็นขั้นตอน
การทำงานเป็นขั้นตอนหรือ อะไรครับ
หรือขั้นตอนการทำงาน
หรือขั้นตอนการทำงานเพราะฉะนั้นการทำงานของเราต้องเป็น step ขั้นตอนนะครับวิธีคิดของเราก็เหมือนกันนะครับวิธีคิดของเราควรจะคิดเป็นขั้นเป็นตอนเป็นกระบวนการมีเหตุมีผลนะครับ แล้วก็มันจะทำให้งานที่เราทำออกมานั้นสมบูรณ์แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับครูก็คิดว่าพอสมควรกับเวลานะครับในการเรียนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็มา ดูกันใหม่ในเรื่องถัดๆไปนะครับที่ครูฝากเอาไว้ก็คือเรื่องชุดคำสั่งนะครับให้พวกเราไปดูก่อนคำสั่งในการเริ่มต้นการทำงานเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะใช้องค์ประกอบเงื่อนไขเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเอามาประกอบร่วมกันนะครับในการเรียนสัปดาห์นี้ครูก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ
เด็กนักเรียนทั้งหมดตรง ทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับคุณครู